ไหนทางเข้าอ่ะ
ย่างเข้าตรงนี้อะจ้ะ
ไหนคาเฟ่อยู่ตรงไหน
อยู่ในพู้นจ้ะ
เขาบอกว่ามีสวนองุ่นด้วยนะครับ ขณะนี้เราอยู่อำเภอโซ่พิสัยนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะ เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ชื่อสำราญคาเฟ่นะครับ นี่เขามีโดมองุ่นด้วยนะครับ โอ้ย องุ่นมันออกลูกแล้ว อันนี้เข้าไปดูได้ใช่ไหมข้างในอ่ะ
ได้เลยครับ
โอ้อันนั้นคืออะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นองุ่นครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งครับก็มีครับ
ร้านสวยมากครับ
จองได้นะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าอยู่โซ่พิสัย อันนี้องุ่นแท้ด้วยนี่
ของจริงครับของจริง
โอ้ ของจริง แต่มันอร่อยจริง แต่แต่พี่ว่าเขาก็ใช้ดอกไม้ป่า
ก็สวนองุ่นหมดเลยครับ รอบร้านนี่เป็นสวนองุ่นจริงเลยครับ
เราปลูกเองหรือว่า
ปลูกเองครับป้ากับแม่ปลูกแล้วก็มีคนสวนดูแลเนี่ยครับ
อืม คิดยังไงมาทำคาเฟ่ไกลเมืองขนาดนี้
ก็มันอยู่ในบ้านพื้นที่บ้านตัวเองครับ
ข้างนอกอ่ะ ไม่รู้เลยนะ
ครับ
ไป
พอดีเขาปลูกองุ่นก็เลยว่า
มีอะไรที่เป็น signature ของร้านเหรอ
signature
อืม
เป็นเมนูน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ พี่ไม่กินกาแฟ
ถ้าไม่กินกาแฟผมแนะนำเป็นมัทฉะครับ
อ่ะ มัทฉะดีกับสุขภาพ
ครับ มัทฉะจะมีมัทฉะลาเต้ครับใส่นมแล้วก็ตัวเนี้ยครับที่เขากำลังฮิตกัน
เอาเอาไม่ใส่ อันนี้มะพร้าวเหรอ มันมีมัทฉะที่ไม่ใส่มะพร้าวและไม่ใส่นมไหม
ใช่
แต่ว่าพี่ไม่เอา
ถ้า
original หมายถึงว่าไม่เอามัทฉะ pure
เหรอถ้าเป็นชาไหมครับ
ๆ ชามก็มีนมอ่ะ
ชาเขามีนมถ้างั้นลองลองเปิดดูดีครับ
พี่อยากกินมัทฉะแต่พี่ไม่อยากใส่มะพร้าวแล้วไม่ใส่นม
เป็นมัทฉะไม่ใส่มะพร้าวไม่ใส่นม
อืม มัทฉะส้มไหม
เอ้าผมทำไม่ได้นะครับลองได้เป็นส้มปั่นแล้วแบบมัทฉะข้างบนดีไหมครับ
เออ ได้ครับ
มัทฉะส้มปั่น
ไม่เอาไม่เอาปั่น เอาเย็นธรรมดา
ได้เลยได้ได้ครับได้ได้
เปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่ถึงเดือนเลยครับ
หืม
ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
โอ้พี่มาอยู่บึงกาฬตั้งห้าหกเดือนแล้ว ชื่อร้านว่าอะไรนะ
สำราญคาเฟ่ครับ
บอกพิกัดนี่ครับ
พิกัดนะครับอยู่ในอำเภอโซ่พิสัยครับครับอำเภอโซ่พิสัยซอยโรงฆ่าสัตว์ครับ
ไม่น่าเชื่อนะ อันนี้ไม่ใช่ไม้ประดับนี่ของจริงเลยนี่
ครับ สามารถจองได้นะครับ
ขายองุ่นด้วยใช่ไหม
ครับ มี
วงเบ้อเริ่มเลย
อันนี้ยังไม่ถ้าสุกเห็นเขาว่าประมาณเดือนมกรามีนาครับ
แสดงว่าเจ้าของร้านต้องชอบไปคาเฟ่อะ
ครับ
ถึงขั้นไคคาเฟ่มาทำที่บ้าน อ๋อเราอยู่สวนองุ่น ไว้สำราญนะครับ อยู่ที่บึงกาฬอำเภอโซ่พิสัยนะครับ อันนี้จักปีครับอยู่นี่ครับปลูก
อันนี้ปีหนึ่งค่ะ
โอ้
ปีหนึ่งก็
ลูกเบอเริ่มเลย แล้วเราจะไปดูองุ่นสีเขียวนะครับ ต้องทำประตูปิดเปิดนะ
ยังทันได้เฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดตัวขาวไป <laughs> ยังทันได้เฮ็ดประตูนั่นน่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
จ้าอืม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นองุ่นเขียวนะครับ
ไฟมะละกา
เห็นไหมครับ ลูก ชื่อพันธุ์ว่าอะไรครับ
ไฟมะละกาค่ะนี่ค่ะ
ไฟมะละกา อ๋อป้ายมันอยู่นู่น
ไฟ ไฟ
นี่นอกเหนือจากเราดื่ม แล้วเราก็จะมาชมสวนองุ่นกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่พาทุกคนมาเที่ยวสวนองุ่น เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ เห็นองุ่นนะครับ องุ่นแล้วก็คาเฟ่ในตัวนะครับ ลูกเบ้อเริ่มเลยครับ ของแท้นะครับ เนี่ย